ยินดีต้อนรับสู่ กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ เรื่องเส้นทางกล้วย โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาธิดาวงศ์พรหมอยู่ชั้นป สอง ค่ะ
ที่มาของการสืบเสาะอิสระ นักเรียนสังเกตเห็นต้นกล้วยในชุมชนมีทุกบ้าน แต่กล้วยแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน นักเรียนจึงมีความสนใจอยากรู้ว่า กล้วยในชุมชนมีกล้วยอะไรบ้าง และสามารถนำส่วนต่างๆ โดยเฉพาะผลของกล้วย มาทำอะไรได้
อันนี้ก็ต้นกล้วยค่ะ มีต้นกล้วยเยอะมากๆเลยค่ะ มีอีกแล้วค่ะ เจอกล้วยอีกแล้วค่ะทุกคน น้ำว้าค่ะ กล้วยหอมทองค่ะ อันนี้คือผลกล้วยค่ะ ต้นค่ะ อันนี้คือใบกล้วยค่ะ เง่าซึ่งมีรากอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนอันนี้คือหน่อใช้ในการขยายพันธุ์ค่ะ ดอกกล้วยหรือเรียกว่าปลีกล้วยค่ะ